เข้าบ้านมาก็ได้กลิ่นออกไปถึงหน้าบ้านเลย โอ้โห ดูสิครับ เธอทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แกงคั่ว คั่วหอยขมเหรอ
หอยลาย
อ้าว
หอยลาย
ทำไมไม่ไม่หอยขมหอยไม่ขมแล้วเหรอ
หอยขมไม่มี
นี่อะไรเนี่ย อุ้ย อุ้ย เมื่อวานข้าวมันไก่ วันนี้ทำไมเปลี่ยนแนวแบบคนละแนวไปเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้ย ดูสิ
กินข้าวแล้วเหรอ
ยังไม่ได้กินดิ นี่ นี่ช้อนกับหม้อนี่สีเดียวกันเลย อืม ปลาสวาย หลนปลาร้า อุ้ยตายแล้ว ทำอะไรต่อ
ไอ้หน่อไม้เธอจะกินหน่อไม้ไม่ใช่เหรอ
กินหมูมันหลายอย่างนะ ไว้กินพรุ่งนี้เถอะ
อ้าว
เอาทำแล้วก็ทำเลยมามาผัดผัดผัด
เราก็มีผัดผัก
โอ้ยมันเยอะแล้วเนี่ย ซัดเลยแล้วกัน ได้ได้ได้
คือจะกินอะไร
เอามาเหอะ
คือจะเอาผัดผักแล้วก็หน่อไอ้ปลาร้า
ปลาร้าปลาร้าเนี่ยจริงๆอยากกินอันนี้
ยังไม่ได้อุ่นเลย
อ้าว เราไม่ต้องอุ่นหรอกร้อนยัง
ร้อนละ
ร้อนอยู่อุ่นอยู่ เอออันนี้ไว้ก่อนนี่เก็บไว้กินวันหลังแต่กินไม่หมดหน่อไม้ เมื่อวานบ่นบ่นบอกว่าอยากกินผัดหน่อไม้
เพราะว่า หั่นผักไว้แล้ว
เดี๋ยว เธอต้องเอาจานไอ้นี่สิ
อะไร
จานดอกไม้ฉันน่ะเออนั่นแหละมันถึงจะเข้านี่เนี่ยเอออันนี้ใส่ข้าวเดี๋ยวหยำหยำหยำ
น้ำปลาร้าใส่อะไรอ่ะ
หยำปลาใส่ถ้วยอะไรมาก็ได้ <coughs> โอ้โหถ้วยซะเอาเนี่ยช้อนข้าวฉัน
อืม
มานี่เอาอันนี้ท้องสิท้องท้องนั่นแหละ
โอ้ย
เออนั่นแหละอุ้ยเฮ้ยชิ้นใหญ่หน่อยไปซื้อปลามาจากไหน
จากร้านขายปลา
เออตอบได้ดีปลาตัวเหรอ
ปลาตัวมาทำเอง
ไม่เอาอันนั้นไม่เอาเอานี่ชิ้นใหญ่หน่อยสิโอ้โหจะห่วงทำไมอ่ะ
ก็หาไม่เจอนี่นะ
เออนั่นน่ะ นั่นแหละอืมเฮ้ยพอแล้วเหรอพอแล้วพอแล้วก็ได้เก็บไว้กินได้หลายวันพอแล้วพอแล้วเอาน้ำดิน้ำเยอะเออนี่มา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 
โอ้ย
come on come on มาข้าวมาข้าวมาโอ้ยครบเครื่องว่ะเดี๋ยวดู
ข้าวสุกแล้วยังเหรอเพิ่งจะหุง
อ้าวหอยลายในผักโอ้ยโรยพริก คั่วหอยลาย โห นี่นางเตรียมอาหารไว้บึ้มเลย แต่เอาแค่สองอย่างเนี่ยพอแล้ว จะได้กินเต็มที่เลย เดี๋ยวจัดเต็มที่เลย อันนี้เซอร์ไพรส์มาก เฮ้ย ไอ้นี่ หอยลาย แกงคั่วหอยลาย อย่างอื่นไม่ต้องทำ ไว้กินวันอื่น ไว้แดกวันอื่น
ไม่เอาผัดผักวะ
มาเอา เอา เอาผักสดมากินกับปลาร้าก็พอแล้ว ข้าวสุกยังอ่ะ เออนี่แหละ
ข้าวเพิ่งจะเดิน
เพิ่งหุง อ่า เปิดเลย อืม นี่ พอก่อนเลย จิ้มจิ้ม แม่มันไม่สะ มันไม่สะ มันไม่สะ โอ้หืม โอ้ยตายแล้ว เราเพิ่งออกมาจากหม้อเลย เดี๋ยว ชิ้นที่ฉันจองไปไหนวะ อ้าว เฮ้ย ท้องมัน นี่ นี่ ชิ้นนี้ ขอพริกป่นหน่อยค่ะ โอ้ย โอ้โห อันนี้ประชดเหรอ ดูหน้าเธอดิ แฉะ <laughs> ทำไมคะ ร้อนเหรอ น้ำน้ำหน่อย ผักด้วย <laughs> ร้อนเหรอ ร้อนเหรอ
เบา
อืม อืม สูบเข้าไปเลย อืม โอ้ย โอ้ย ข้าวมันร้อนอ่ะ
ข้าวเพิ่งดีด
อืม แต่ว่าท้องปลาเนี่ยมันมัน ไขมันปลาสวายเนี่ย เขาบอกว่า มีโอเมก้า สูงกว่า แซลมอนอีกหลายเท่านะ สามถึงสี่เท่าเนี่ย อืม ใครเคยแดกบ้าง อันนี้เป็นสไตล์แบบภาคกลาง ก็คือเป็นหลนนะ เนื้อ ยกมายกมา หลนนี่มันต้องกินคู่กับ ผักสดนะแล้วก็ พริกพริกป่น ให้ขอน้ำพริกหน่อยพริก
อืมแล้วบอกเมื่อกี้บอกใส่เยอะ
สามห้าเอง ไม่ถามเหรอสามห้า
อืมขี้เกียจถาม
ทำไมอ่ะ โอ้โหต้องออกไปไหนอ่ะ ปลาร้าอยู่ชอบกินใส่บีบมะนาวป่ะ
ใส่
บีบด้วยเหรอ
อืม
เอารสเปรี้ยวด้วยฮะ
ใช่
ถ้าข้าวไม่ร้อนนะมือหยำอ่ะ ระวังกั้ง แกงคั่วเนี่ย ต้องต้องเปลี่ยนจานอ่ะ
ทำไมอีกล่ะ
อันนี้มันน้ำปลาร้ามันเยอะแล้วอ่ะ
โอ้ยก็ไม่เห็นมีใครเขากินข้าวแล้วต้องกินสองจานสามจาน
ไม่อยากรู้รสชาติมันไงว่าน้ำปลาร้ามาแล้วแกงคั่วมันจะเข้ากันเหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จานถ้วยเล็กก็พอถ้วยเล็ก
เรื่องเยอะ
ถ้วยเล็กถ้วยเล็ก แกงแกงแกงเขา ไหน
อ้าว
โอ้โห
เมื่อกี้บอกว่าอะไร
มันเล็ก มันเล็กไปอ่ะ
ก็เราเมื่อกี้บอกว่าอะไร
เฮ้ย
ถ้วยเล็กหรือเปล่าล่ะ
โอ้โห นี่มันโอ้โห
อ้าว
นี่มันถ้วยสัมภเวสีเลยนะเนี่ยโอ้โห ดู ดูเธอทำ
ก็พี่บอกเอาถ้วยเล็ก
ทำไมถึงทำกับฉันได้ อืม ไหนลองลองลอง ลองสิ คั่ว อืม มันก็กระป๋องเหรอ หอยลายสด
ไม่ใช่หอยลายแพ็คต้มแกะแล้ว
อืม ก็แทนหอยขมได้นะ
ได้ไหม
แต่หอยขมก็คือถ้ามันไม่มีมันก็แทนได้นะ หอยขมมันจะ
มันมันจะหนึบ
เม็ดใหญ่ แต่นี่ก็ก็ใช้ได้นะ อุ๊ยตายละ ดีแล้วไม่ทำอย่างอื่นอ่ะ บอกแล้ว
ก็พี่จะกินผัดหน่อไม้
ก็พี่บอกจะผัดหน่อไม้แต่โอ้โหเธอทำเธอทำเกินอ่ะ
เกินที่ไหนอ่ะก็ถ้วยน้อยผัดหน่อไม้ก็ถ้วยน้อยแล้วก็จะผัดผักอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวก็บอกว่าไม่เห็นกินผักบ้างเลยกินแต่เนื้อกันทั้งนั้นเลยเหรอคะ
ใครบอก
ไม่รู้อ่ะ ใบชะพูหน้าบ้านอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
เด็ดใบชะพูที่บ้านนะ อืม โอ้ยตาย นี่แดกเป็นโอมาคาเสะใช่ไหม
อ้าวก็พี่บอกเอาถ้วยเล็กเรื่องมากที่สุดเลย ต้องมาทำปากล้อเลียนอะ
ไม่ทำก็ได้ อืม
แครอทต้มแล้วนะ
อืม
ต้มแล้ว
อืม อืม ท้องหมดแล้วเหรอ
ก็มีอยู่ หั่นชิ้นบางไปหน่อยมันเลยไอ้นี่
ปลาหมด โอ้ยรักพี่เสียดายน้อง
อ้าวช้อนผิด
ผิดผิดโทษที เหมือนกันนะ
เหมือนที่ไหนคนละสี
เอาพริกมาหน่อยสิ
อ่ะ แล้วเมื่อกี้จะพูดทำไม
อะไรพูดอะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลย Baby corn
แปลว่าอะไร
ข้าวโพดเล็ก
ข้าวโพดอ่อน
หืม
ข้าวโพดอ่อน
Baby มันแปลว่าเล็กเด็กอะ corn มันแปลว่าข้าวโพด มันอ่อนตรงไหนเด็ก
เบบี้เบบี้ไง
ข้าวโพดเด็ก
โอ้ย
หมดแล้ว อืม ข้าวถ้วยอ่ะ
โอ้ย
ปีนี้ไม่กินเลย
หมอบอกไม่ให้กินข้าวเยอะ
อืม ไปก็เลย
สวัสดีครับ
เฮ้ยครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ